สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับแอดอีกครั้งนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขปังๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะเราก็ไปดูกันค่ะเริ่มต้นที่ซื้อหวยยังโยมนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งก็ให้มาหลักเดียวนะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเล็กนะคะชุดเต็มยังไม่มานะคะท่านผู้ชมเอาไว้แอดจะนำมาให้ดูทีหลังนะคะท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปต่อกันที่แอดสมบัตินะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขมาห้าหลักด้วยกันนะคะซึ่งก็มีหลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดแล้วก็หลักเก้านะคะหลักห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามและห้าเก้าต่อด้วยหลักหกค่ะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามและหกเก้า ต่อด้วยหลักเจ็ดค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดเก้าต่อด้วยหลักแปดค่ะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามและแปดเก้าต่อด้วยหลักเก้านะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและ เก้าเก้านะคะท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะท่านผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่แอดเปิลนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะอย่างละเก้าชุดค่ะบนเก้าล่างเก้านะคะเราไปดูหลักบนกันค่ะซึ่งก็มีสองสาม สองห้า สองหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า และก็เก้าหนึ่งนะคะตัวเด่นก็จะเป็นตัวที่วงกลมนะคะซึ่งก็คือสามหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า และเก้าหนึ่งนะคะ ไปต่อชุดล่างกันค่ะซึ่งก็มีสามหก สามแปด สามเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดหก แปดแปด และก็แปดเก้านะคะส่วนตัวเด่นก็จะเป็นตัวที่วงกลมไว้เช่นกันค่ะซึ่งก็มีสามเก้าและก็ห้าเก้านะคะท่านผู้ชมชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปอัปเดตต่อกันที่แนวทางแอดกริดนะคะซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนเต็งโต๊ดนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งก็มีทั้งหมดยี่สิบสี่ชุดด้วยกันค่ะซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สองห้า เจ็ดสองห้า สี่หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก เก้าหนึ่งหก หนึ่งสองหก สี่สองหก เก้าสองหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด ศูนย์แปดสาม เจ็ดแปดสาม เก้าแปดสาม ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด สี่หกศูนย์ และ สี่แปดหก นะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปอัปเดตต่อกันที่อาจารย์เกจินะคะ ซึ่งก็ได้ให้เข้ามาแล้วนะคะสี่งวดติดค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์ห้า งวดวันที่สิบหกเมษายนก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างอีกเช่นกันค่ะ ห้าหก ต่อด้วยงวดวันที่สองพฤษภาคมก็ให้เข้าอีกเช่นกันนะคะสำหรับเลขท้ายสองตัวล่าง หนึ่งแปด ต่อด้วยงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ให้เข้า หนึ่งสี่ นะคะ เลขท้ายสองตัวล่าง เรามาดูงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนกันค่ะ ซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขมาห้าหลักนะคะ มีหลักสาม หลักสี่ หลักศูนย์ หลักหก แล้วก็หลักเก้านะคะ แอดก็จับคู่ให้ท่านผู้ชมนะคะ สามสี่ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ